สวัสดีครับพบกับผมโบรถเก๋งมือสองครับวันนี้ ยี่สิบเก้า มีนาคมนะครับ กับเวลา ห้าโมงเย็นหน่อยๆนะครับ ผมมาทำการรีวิวถ่ายคลิปนะครับผมเจ้าตัวนี้เลยนะครับ เอ่อนิสสัน ซันนี่นีโอนะครับตัวนี้เป็นปี สองพันสอง นะครับ ปี สองพันสอง เกียร์ออโต้นะครับเครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซีนะครับ เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้านะครับกุญแจรีโมทนะครับมีกุญแจให้สองดอกนะครับผม รถไม่ได้ติดแก๊สนะครับรถไม่เคยติดแก๊สรถบ้านเดิมๆนะครับไม่เคยชนนะฮะ รถไม่เคยเฉี่ยวไม่เคยชนรถได้เดิมๆนะครับผมได้สีเดิมบางทั้งคันนะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับลูกค้าดูได้ครับ นี่ครับผม ตอนนี้โคราชฝนตกหนักนะครับผมลูกค้าจังหวัดอื่นเป็นไงกันบ้างครับ ตอนนี้โคราชเจอพายุนะครับ นี่ครับลูกค้ามาดูรถกันครับ สวยๆนะครับรถคันนี้สวยมากๆเลยนะครับผม ไม่เคยชนไม่เคยเฉี่ยวนะครับไม่เคยติดแก๊สด้วยนะครับผมเครื่องดีมากๆช่วงล่างดีมากๆนะครับ นี่ครับ ดูได้เลยนะครับอันนี้ให้ชม ให้ชมบรรยากาศรอบนอกกันก่อนนะครับเดี๋ยวข้างในก็ค่อยๆไล่ตามลำดับไปนะครับผม นี่ครับ สวยงามแน่นอนนะครับ เอกสารครบโอนนะครับพรบภาษีไม่ขาดนะครับภาษีปีหน้ากันเลยทีเดียวนะครับเดือนมกราปีหน้ากันเลยปีหกสิบเจ็ดเลยนะครับผมใช้งานกันยาวๆเลยนะฮะ ลูกค้าดูครับ สวยไหมครับผมสวยไหมครับถามใจลูกค้าดูเองเลยนะ แต่ถ้าถามผมผมบอกได้เลยคันนี้รถคันนี้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม เป็นรถบ้านนะครับรถอยู่ที่โคราชนะครับผม เนี่ยครับ สวยงามจับใจ หาสวยแบบนี้ยากนะครับผมท้าเลยนะครับ หาสวยแบบนี้หาสภาพพร้อมที่ใช้งานเนี่ยยากนะครับ นะครับสวยงามจับใจโอเคนี่คือเอ่อบรรยากาศรอบๆคันนะครับที่ผมถ่ายลูกค้าได้ดูกันนะครับ เรื่องของสีลูกค้าตัดทิ้งไปได้เลยนะสีไม่แตกไม่ผุไม่ร้าวนะครับได้เป็นสีเดิม นะครับผมเรื่องของสีสวยงามมากๆเลย เอ่อตำหนิ ร่องรอยก็มีบ้างตามอายุการใช้งานนะครับรอยขูดขีดรอยข่วนก็เป็นเรื่องปกตินะครับเอ่อคันนี้ผมได้มานะครับรายละเอียดที่ผมทำก็จะมีเอ่อมาดูกันนะครับเดี๋ยวผมแจ้งให้ทราบนะครับ รายละเอียดที่ผมทำเพิ่มเติมก็จะมีฝากระโปรงตรงนี้นะครับฝากระโปรงตรงนี้ที่เจ้าของเดิมเนี่ยจอดเลยหลังคา เลยที่จอดรถ ออกมาแล้วแดดมันก็เลียทุกๆวันนะครับทีนี้สีมันก็เลยด้านนะครับสีตรงนี้ก็เลยด้านสีมันเลยต่างจากเดิมผมได้มาผมก็จัดการทำให้นะครับนี่ครับผมทำให้แล้วเป็นไงครับสวยงาม เงาวับเลยนะครับผมเงาวิบเงาวิ้งเงาวับเลยนะครับ <coughs> อ่าเดี๋ยวผมพาไปชมข้างในกัน บรรยากาศภายในของห้องโดยสารนะครับ ตัวนี้ฟิล์มผมก็ติดให้ใหม่นะลูกค้าฟิล์มเนี่ยผมติดให้ใหม่เฉพาะฟิล์มนี่ สองพันแปดร้อย นะผมจัดให้แล้วมืดนอกสว่างในนะครับลูกค้าดูครับฟิล์มใหม่เอี่ยมเลยนะ ฟิล์มใหม่เอี่ยมเลยครับผม นี่ครับมาดูชิ้นส่วนภายในครับนี่ครับฟิล์มผมเพิ่งติดวันนี้เลยนะเสร็จประมาณบ่ายสามโมงนะฮะนี่ครับลูกค้าดูครับอันนี้ภายในนะ แบบนี้เขาเรียกว่ามืดนอกสว่างในลูกค้าเห็นไหม พอเราดูข้างนอกกับข้างในนี่ต่างกันเป็นฟิล์มอย่างดีเลยนะครับ นี่ครับโอเคมาดูชิ้นส่วนภายในนะครับ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบนะครับใช้งานได้ครบระบบเซ็นทรัลล็อกใช้งานได้นะครับ นี่ครับผมภายในสวยเลยครับเป็นหนังนะครับหนังแท้ หนังแท้นะครับหนังเดิมจากโรงงานนะครับผมเครื่องเสียงมีนะครับเครื่องเสียงมีเสียงเพราะด้วยนะครับ เสียงเพราะด้วยนะครับ อาจจะมืดไปหน่อย อันนี้ผมถ่ายในร้านนะครับถ่ายในร้านถ่ายข้างนอกไม่ได้ฝนมันตกนะฮะฝนไปปล่อยแล้วนะฮะ ฝนปล่อยก็เลยต้องถ่ายในร้านนิดนึงนะครับ นี่ครับผม อันนี้บรรยากาศภายในร้านเลยนะครับผม อ่าเดี๋ยวมาดูข้างในด้านหน้า ฝั่งซ้ายกันนะฮะ นี่ครับ สวยงามนะฮะผมชอบฟิล์มนะ นี่ครับผม ฟิล์มเนี่ยมืดนอกเห็นไหมครับข้างนอกมืดข้างในสว่างนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผู้ที่นั่งอยู่ภายในรถเนี่ยมองมาข้างนอกนี่จะเห็นได้ชัดเจนนะฮะ คนที่มองจากข้างนอกเข้าไปเนี่ยจะไม่เห็นเรานะฮะให้ความเป็นส่วนตัวนะ เรื่องของฟิล์มนี่ให้ให้ความเป็นส่วนตัวนะครับผมข้างในจะมีลายไม้คาดให้นะครับผมมีลายไม้คาดให้ด้วยนะครับ นะครับสวยงามเลยนะครับ ชิ้นส่วนภายในนี่อยู่ครบๆกันเลยทีเดียวนะฮะนะครับ สวยงามนะครับอยู่แน่นๆกันเลยนะครับอยู่แน่นๆกันเลยแอร์เย็นฉ่ำเครื่องเสียงมีนะครับเครื่องเสียงเสียงเพราะด้วยนะครับผม นะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูทีละฝั่งเนาะเพราะมันมันมืดนิดนึง เนื่องจากว่าออกไปถ่ายข้างนอกไม่ได้นะครับฝนมันตกนะครับนี่ครับ นะครับหนังดีนะครับหนังเดิมหนังแท้ด้วยนะครับ หนังดีหนังแท้นะครับ นี่ครับรถเดิมๆนะย้ำอีกทีรถเดิมๆไม่เคยเฉี่ยวไม่เคยชนไม่เคยติดแก๊สนะครับผมรถบ้านเอกสารครบโอนนะครับผม เครื่องดีมากนะครับอ่าแล้วก็ แล้วก็แล้วก็ยางเนี่ยเจ้าของเดิมนะครับเจ้าของเดิมเปลี่ยนมานะ ไมเอี่ยมเลยนะครับไมเอี่ยมเลยยางในปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับผมเห็นไหมครับ ยางปีสองพันยี่สิบเอ็ดดอกเต็มๆนะฮะดอกเต็มๆเลยนะครับ เครื่องผมขออนุญาตใช้คำว่าโคตรดีนะครับเครื่องดีช่วงล่างโคตรดีเลยนะฮะ ลูกค้าซื้อไปเนี่ยไม่ต้องเอาไปซ่อมนะครับเอาไปใช้งานได้อย่างเดียวเลยนะฮะ ไม่ต้องไปซ่อมจุกจิกนะครับผม มาไล่มานะฮะ ไล่มาเรื่อยๆสีนี่เงาแบบนี้เลยนะครับ สีเงาแบบนี้เลยนะครับสีเดิมนะฮะ นี่ครับผม ยางเฉพาะยางชุดหนึ่งก็คุ้มแล้วลูกค้ายางชุดหนึ่งก็เป็นหมื่นแล้วนะฮะ นี่ครับผมอ่าเดี๋ยวมาดู เอ่อฝั่งนี้ดูยังเอ่ยน่าจะยังเนาะอ่าเดี๋ยวดูกันเลย นี่ครับด้านหลังฝั่งขวานะฮะลูกค้า สวยงามจับใจนะฮะดูครับ ผมล้างอัดฉีดให้เรียบร้อยนะครับล้างอัดฉีดล้างห้องเครื่องล้างช่วงล่างให้ทุกอย่างเลยเดี๋ยวเดี๋ยวจะเปิดเปิดห้องเครื่องลูกค้าได้ดูด้วยเครื่องนี่เงาวับเลยนะครับผม นี่ครับ รถเดิมๆเลยนะครับผมขอย้ำเลยนะฮะ โบไม่เคยทำให้ลูกค้าผิดหวังนะครับผม จุดไหนทำชิ้นส่วนตรงไหนที่ทำเพิ่มเติมผมก็จะบอกว่าผมทำนะครับส่วนตรงไหนที่ผมไม่ทำผมก็บอกว่าไม่ทำนะอย่างเช่นฝากระโปรงที่มันซีดด้านมาที่ผมทำผมก็บอกว่าผมทำแล้วก็ฟิล์มผมติดให้ใหม่ผมก็บอกว่าผมทำนะครับส่วนยางเจ้าของเดิมเปลี่ยนมานะไม่ใช่ผมเปลี่ยนนะครับผมอันนี้ผมผมไม่โมเมเอาแล้วเอาอยู่แล้วนะครับผมเจ้าของเดิมที่เปลี่ยนมาให้นะครับผมสวยงามจับใจแบบนี้นะฮะ มาดูฝั่งคนขับกันครับผม นี่ครับผมลูกค้า สวยมากๆเลยนะครับสวยมากๆเลย ใครที่กำลังมองหารถบ้านราคาหลักหมื่นนะครับ คันนี้ตอบโจทย์ได้อย่างดีนะฮะ คุ้มค่าคุ้มราคากันแน่นอนครับกับราคาที่ผมจะลงนะส่วนเรื่องราคานะครับลูกค้าเรื่องราคาผมจะแจ้งไว้ในชื่อเรื่องนะ แล้วก็แล้วก็ส่วนคันไหนที่ผมขายไปเนี่ยผมจะแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นนะครับผมผมแจ้งไว้ทุกคันนะ ไม่มีคันไหนที่ไม่แจ้งนะฮะ นี่ครับผมอันนี้อันนี้ขออนุญาตบอกกล่าวลูกค้าได้ได้ทราบนะบางคนโทรมาเอ่อโทรมาว่าผมเอ๊ะทำไมคันคันนั้นคันนี้ขายไปแล้วทำไมไม่บอกอะไรเงี้ยผมบอกอยู่นะผมแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นนะครับผม โอเคเนาะเข้าใจตรงกันนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาดูข้างหลังกันข้างหลังด้วยข้างหน้าด้วยนะครับ ผมอยากให้ลูกค้าได้มากๆเลยนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหารถบ้านราคาหลักหมื่นนะครับ ตอบโจทย์ได้อย่างดีแน่นอนนะครับ รถสวยมากๆเลยนะครับหายากนะครับสภาพแบบนี้ ท้าพิสูจน์กันเลยทีเดียวนะฮะ <coughs> ขอไปครับผมอ่ามาดูด้านหลังกันครับที่เก็บของด้านหลัง ลูกค้าดูฝากระโปรงนะครับผม สวยงามนะครับผมเงาวิบเงาวับแบบนี้เลยนะฮะ นี่ครับไล่มาเลยนะครับผม มียางไหลมีแม่แรงให้นะครับครบคันกันแน่นอนนะครับลูกค้านี่ครับ สวยงามสะอาดสะอ้านแบบนี้นะครับล้างอาชีพให้ใหม่ๆเลยกันเลยทีเดียวนะฮะ นี่ครับผม นี่ครับไล่ดูเลยนะฮะ สวยงามครับผม มาดูยางไหลกันครับ นี่ครับผม ข้างล่างนี่สวยครับไม่เคยเจาะเลยนะ รถไม่เคยเจาะไม่เคยติดแก๊สนะครับผมมียางไหลให้ด้วยนะครับมีแม่แรงให้ด้วยนะครับนี่ครับแม่แรงจะอยู่ตรงนี้นะโอเคแล้วก็เครื่องมือนะครับผมมีเครื่องมือให้ด้วยนะฮะ โอเคเราไปดูห้องเครื่องกันต่อครับ ไป โอ้โหสวยงามมากๆครับนิสสันซันนี่นะครับซันนี่นีโอปีสองพันสองนะครับผม สวยงามมากๆเลยเกียร์ออโต้ด้วยนะครับผมผู้ชายขับได้ผู้หญิงขับดีๆนะครับผม สวยงาม สวยจริงๆนะฮะสวยจริงๆเลยนะครับ นานๆก็จะจะได้มานะครับรุ่นนี้รุ่นนี้ได้มาก็อยู่ไม่นานนะ นิสสันนีโอเนี่ยเป็นเป็นรถที่ลูกค้าเนี่ยนิยมกันมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเขตกรุงเทพเขตภาคอีสานของเราก็ ใช้กันเยอะนะฮะผมอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับหากลูกค้าท่านใด อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่มีเวลามาเนี่ยอยากจะได้ไม่ใช่ปัญหาสำหรับผมนะผมบริการจัดส่งให้ลูกค้าได้นะครับผมโอเคมาดูข้างในเครื่องนะครับ ลูกค้าดูครับ ฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานนะฮะมาพร้อมกับแผ่นกันความร้อนนะครับผม สวยงามแบบนี้เลยนะครับผม สวยงามแบบนี้เลยนะฮะอ่ะมาดูชิ้นส่วนภายในห้องเครื่องกันครับไล่มาจากด้านซ้ายนะฮะด้านซ้ายนะครับ ไล่มาเลยครับเครื่องดีแบตดีนะครับตื่นเช้ามาสตาร์ทที่เดียวติดนะครับ ไล่มาเลยครับ นี่ครับผม คานหน้าเดิมแท้จากโรงงานนะครับอ้อแล้วก็มาเจอเจ้าตัวนี้นะครับหม้อน้ำเนี่ยเจ้าของเดิมเปลี่ยนมานะครับเปลี่ยนใหม่เลยนะครับ สามพันหกร้อย นะครับผมลูกค้าเดิมแจ้งราคาผมทราบนะครับผมตัวนี้ก็ได้ใหม่ไปเลยโอ้โหเพราะฉะนั้นแล้วคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคากันแน่นอนครับ ลูกค้าคนไหนที่ซื้อไปเนี่ย ผมว่าคุ้มมากๆเลยนะกับราคาที่ผมจะลงเนี่ยมันคุ้มมากๆเลยนะครับเอกสารครบโอนพรบภาษีไม่ขาดนะถึงปีหน้ากันเลยทีเดียวนะครับผม โอเคลำดับต่อไปเดี๋ยวเราไปสตาร์ทห้องเครื่องสตาร์ทเครื่องกันครับเพื่อที่เราจะได้มาฟังเสียงกันนะครับโอเคมาครับมาครับ ตามผมมาครับลูกค้าครับ อย่าพลาดนะอย่าพลาดนะครับผมลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถบ้านราคาหลักหมื่นนะครับผมราคาเนี่ยผมผมกล้าพูดได้เลยว่าลูกค้าเนี่ยสามารถจับต้องจับจองเป็นเจ้าของได้กันอย่างแน่นอนนะครับผม มา กุญแจเนี่ยจะมีให้สองดอกนะครับเป็นรีโมทด้วยครับใช้งานได้นะรีโมทใช้ใช้งานได้นะครับ แล้วก็อีกดอกหนึ่งผมไว้ที่บ้านนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยววันที่ขายไปก็จะให้ไปทั้งสองเลยนะครับผมไม่เก็บไว้นะ โอเคนะครับ เครื่องยนต์ผมติดไปแล้วนะ เครื่องยนต์ผมติดไปแล้วขออนุญาตเปิดแอร์นะครับ นี่ครับผม แอร์เนี่ยเย็นฉ่ำนะครับเย็นฉ่ำเย็นชนิดที่ว่า เย็นเจี๊ยบ เย็นเจี๊ยบเย็นจนหนาวนะฮะเย็นจนหนาวกันเลยทีเดียวนะครับลูกค้านี่ครับเครื่องเสียงใช้งานได้นะผมผมทดสอบให้แล้วแล้วก็กระจกก็ใช้งานได้ครบนะครับตอนนี้ยังยังสาธิตกระจกให้ไม่ได้นะเพราะว่าผมเพิ่งไปติดฟิล์มมานะครับผมใช้งานได้แน่นอนนะครับทั้งสี่บานกันเลยทีเดียวนี่ครับลูกค้ามองจากข้างนอกนะครับเอ้ยมองจากข้างในรถเนี่ยมองออกไปด้านนอกสว่างนะครับ เนื้อของฟิล์มนี่ดีมากๆเลยครับสู้กับแดดได้โอ้โหผม สู้กับแดดได้อย่างสบายๆนะครับกลางวันนี่ไม่มีร้อนเลยนะโอเคเดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องกันครับใกล้ๆกันครับมา มาครับลูกค้าครับตามผมมาครับ ตามผมมานะครับ ลูกค้าท่านใดที่กำลังเอ่อมองหารถอยู่นะโทรมาเลยนะครับผมโทรหาโบเลยนะศูนย์ แปด ห้า ห้า เจ็ด ห้า สี่ สาม หก เก้านะครับศูนย์ แปด ห้า ห้า เจ็ด ห้า สี่ สาม หก เก้านะครับแอดไลน์ขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ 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 ห้า สี่ สี่ ศูนย์ นะครับผมโอเค เรามาดึงที่วัดน้ำมันเครื่องกันดูนะครับว่าจะมีควันหรือมีไอหรือเปล่านะฮะนี่ครับ นี่ครับดึงกันให้สุดเลยนะฮะ นี่ครับไม่พ่นไม่ไอไม่ควันนะฮะลูกค้าเห็นไหมครับ เครื่องดีมากๆเครื่องเงียบมากๆนะครับผมช่วงล่างก็ดีมากๆนะครับ สภาพพร้อมใช้งาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับลูกค้าเอาไปไม่ต้องซ่อมไม่มีจุดไหนที่ต้องซ่อมนะ มีอย่างเดียวก็คือลูกค้าต้องเอาไปเติมน้ำมันนะ เก้าหนึ่ง เก้าหนึ่ง ก็ได้ เก้าห้า ก็ได้นะครับผมแล้วแต่ลูกค้าจะเลือกสรรได้เลยนะครับผม นี่ครับ เสียงเครื่องลูกค้าฟังเสียงเครื่องนะผมให้ลูกค้าฟังเสียงเครื่องนะ เป็นไงฮะลูกค้าเป็นไงฮะเสียงเครื่องเงียบมากๆนะครับเครื่องดีมากๆนะครับผมโอเคผมขออนุญาตปิดฝากระโปรงลงครับผม ขออนุญาตปิดฝากระโปรงลงนะครับผม เรียบร้อยเป็นไงครับผมโอเคครับวันนี้ผมโบ้นะครับพร้อมกับ Nissan Super Sunny Neo นะครับผมต้องขออนุญาตกราบลาลูกค้าที่น่ารักไปก่อนนะครับ หากลูกค้าท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับอยากจะได้นะครับไม่มีเวลามา ผมบริการจัดส่งให้ได้ถึงหน้าบ้านนะครับผมวันนี้ต้องขอลาลูกค้าไปก่อนนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ อ่ะก่อนจากกันเดี๋ยวผมให้ชมคลิปรอบๆคันอีกอีกรอบหนึ่งนะ มาครับ ไล่มาเลยครับผม ก่อนจากกันให้ลูกค้าชมคลิปอีกรอบหนึ่งนะครับ สวยงามนะครับ สวยงามเลยนะครับ เงาวับนะครับ ถ่ายให้ดูกันใกล้ๆนะครับ นี่ครับผม โอเคครับ วันนี้ผมโบนะครับ ต้องขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สนใจยังไงก็โทรเข้ามานะครับ ศูนย์ แปด ห้า ห้า เจ็ด ห้า สี่ สาม หก เก้า นะครับ ศูนย์ แปด ห้า ห้า เจ็ด ห้า สี่ สาม หก เก้า นะครับ แอดไลน์ขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ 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 ห้า สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ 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 ห้า สี่ ศูนย์ ห้า สี่ สี่ ศูนย์ นะครับ หรือว่าจะโทรมาทั้งสองเบอร์ก็ได้เช่นเดียวกัน โอเค วันนี้ผมโบต้องไปก่อนแล้วนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ